สวัสดีครับ รายการ KRUNGTHONBURI TIME กลับมาพบกับสาวกเดอะบลูไนท์กันอีกครั้ง ซึ่งในวันนี้เราจะไปเริ่มกันที่ไฮไลท์การแข่งขันในนัดที่ผ่านมาของอัศวินดาบม้า KRUNGTHONBURI เอฟ ซี โดยการแข่งขันในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานักเตะของเราต้องเดินทางไปทำการแข่งขันที่จังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งคู่แข่งของเราในวันนั้นคือสโมสรสมุทรสาคร เอฟ ซี โดยก่อนที่เกมจะเริ่มต้นขึ้นนั้น ฝนก็ตกลงมาอย่างหนักทำให้บอลบนพื้นของเราไม่สามารถใช้การได้
หัวใจ เพียงหนึ่งเดียว เราพร้อมสู้ฟันฝ่า
และเพียงแค่ เก้านาทีเท่านั้นสำเภาพยองที่เล่นในสภาพสนามแบบนี้ได้ดีกว่าก็ออกนำไปก่อนจากผู้เล่นชาวเกาหลีใต้ฮานยูซู
ฝ่าไป ให้ถึงเส้นชัย จุดหมายที่อยู่สูง มุ่ง
เกมของ KRUNGTHONBURI ยังไม่ดีขึ้นนาทีที่
เดินก้าวไปจะสิ่งใด
สิบแปดคีดองมิน
ไม่หวั่นไหว
อีกหนึ่งผู้เล่นแดนกิมจิของสมุทรสาครก็มาบวกประตูที่สองให้กับเจ้าถิ่น
สู้ด้วยหัวใจหนักแค่ไหน
แต่แล้วในอีก สิบ นาทีต่อมาอัศวินดาบม้าก็เริ่มกลับมามีความหวังกันอีกครั้ง
ไม่เคยท้อ
เมื่อชัยพัฒน์รัตนธนังพงศ์มายิงประตูสุดสวยให้กับ KRUNGTHONBURI เอฟ
KRUNGTHONBURI เอฟซี เราพร้อม
ซีเริ่มกลับสู่เกมอีกครั้ง
สู้และมุ่งไป
ครึ่งหลังอัศวินดาบม้าก็พยายามทุกวิถีทางเพื่อที่จะตีเสมอแต่สมุทรสาครก็ยังตั้งรับอย่างเหนียวแน่น
ไปสู่ฝันนั้นยิ่งใหญ่ จะคว้า มาเป็นของเรา
ทำให้เกมนี้จบลงด้วยที่สกอร์สอง
ขอใจ ทุกหนึ่งแรง
ประตูต่อหนึ่ง
ส่องแสงเป็นกำลัง ส่งต่อผ่านใจถึงใจ
มาต่อกันที่เกมในวันพุธที่ผ่านมาของเรา
สู่ทาง แห่งความฝัน
การเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนสโมสรโกเบก เอฟ ซี
ฝันจะยิ่งใหญ่อยู่เสียดฟ้าสักเพียงไหน
เกมที่เราหมายมั่นปั้นมือว่าจะเป็นผู้ชนะในนัดนี้ แต่ด้วยสภาพอากาศที่ไม่เป็นใจมีฝนกระหน่ำตกลงมาอย่างหนัก
จะปีนขึ้นไป
ทำให้เกมนี้เล่นไปได้เพียงแค่ สิบเจ็ด
ประกาศไว้
นาทีเท่านั้น
ให้โลกรู
และต้องยกเลิกการแข่งขันไป
้ KRUNGTHONBURI เอฟซี เราพร้อม
ช่วงนี้เราจะกลับมาพรีวิวการแข่งขันของเราในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้
สู้และมุ่งไป
ทัพนักเตะ KRUNGTHONBURI จะต้องเดินทางออกไปเยือนนอร์ทกรุงเทพ
ไปสู่ฝันนั้นยิ่งใหญ่
เอฟ ซีที่จังหวัดปทุมธานี
จะคว้า มาเป็นของเรา
ซึ่งการพบกันในเลกแรกที่ผ่านมาเราต้องพบกับความพ่ายแพ้อย่างน่าเสียดายด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อศูนย์ โดยในนัดนี้นักเตะของเราก็พร้อมเต็มที่ที่จะคว้าสามแต้มกลับสู่รังธนบุรีให้จงได้ พร้อมกับล้างตานอร์ทกรุงเทพ เอฟ ซี ไปในคราเดียวกัน ซึ่งนอร์ทกรุงเทพในขณะนี้อาจจะไม่แข็งแกร่งเหมือนในช่วงต้นฤดูกาลที่ผ่านมา
ฝันจะยิ่งใหญ่ เสียดฟ้า
เมื่อในสามนัดล่าสุดของพวกเขา
สักเพียงไหน
พวกเขานั้นเก็บได้เพียงสองแต้มเท่านั้น
จะปีนขึ้นไปประกาศไว้
อย่าลืมครับ มาร่วมให้กำลังใจนักเตะของเราให้กลับมาคว้าสามแต้มใน้การเป็นทีมเยือนได้อีกครั้ง
ให้โลกรู กรุงธนบุรีเอฟซี
สาวกเดอะมูไนท์ทุกท่านมาให้กำลังใจนักเตะของเรากันนะครับ
เราพร้อมสู้และมุ่งไป
และนี่คือทั้งหมดของรายการของเราในวันนี้ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ไปสู่ฝันนั้นยิ่งใหญ่ จะคว้ามาเป็นของเรา KRUNGTHONBURI เอฟซี เราพร้อมสู้และมุ่งไป ไปสู่ฝันนั้นยิ่งใหญ่